สวัสดีครับผม พ้อกันตอนแลงครับ พาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้พามาเลาะหากบครับผม เดี๋ยวหากบไปกินแลงครับ บ่หลายครับผมเอาพอได้ป่นแลงครับผมพอได้ขั่วพอได้อ่อมนะครับ มื้อนี้ มาครับอาวุธคู่ใจครับผม นี่ครับสมวกครับผม เดี๋ยวไปหากบหน่อยครับพร้อมงามครับผมพ่อสามนิ้วสองนิ้วครับผมไปป่นแลง นี่ครับ ย่างไปมันเทน่าครับผม ขั้นอย่างได้หลายก็หันคือตรงย่ำแรงครับผมย่ำแรงนี่กบหลายหลายครับผมย่ำแรงนี่ ย่างกันเทน่าครับ นี่ย่างกันเทน่านี่ ย่างขั้นเดียวนี่ได้บ่ต่ำกว่าสามสิบครับผม แค่ขั้นเดียวนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะย่างผมจะย่างเลาะอ้อมไป อ้อมผมครับผุ่นวางแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็อ้อมมาพี่ เอาพ่อป่นครับผมบ่เอาหลายครับ นี่ครับตัวแรกโอ้คือแขะแต่ว่า กบหน่อยครับผมกบพร้อมงามเลยครับ เดี๋ยว เขาล่างถอครับผมเขา ผลครับ ไปแล้วไปแล้วไปครับผม เบิ่งกันนะยาวครับผม พูดนะ กบหน่อย หลายครับผมกบหน่อย ถ้าขันย่ำขึ้นนี่โอ้ยหลายครับผมย่ำขึ้น เสี่ยวหลายในย่ำขึ้น น้ำตาฟังครับผม หลายขนาดแต่ย่ำขึ้น ย่ำขึ้นนี่ย่างตาฟังครับนี่ ย่างตาฟังนี่ บ่ต้องสืบเลยครับ ย่ำขึ้นนี่ซ้ำเสียว สามสิบสี่สิบตัวนะครับเข้าเดียวครับผม ย่างขั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะย่างไปเลยเนาะ มันนี่บ่หลายครับผม แต่ว่ามันได้ครับพอได้ป่นพอ พอได้กินแลงครับ ครับบรรยากาศยามแลง ฝนนี่ตกครับผมพูดนะ เบิ่งฟ้าครับ เดี๋ยว พูดครับเห็นคนโดดลงน้ำจ้อมจ้อม แต่ว่าย่ำขึ้นนี่ย่างเตียวเลยครับย่ำขึ้น ย่ำขึ้นนี่ย่างเตียวเลยครับมันหลายผลนะ ซ้ำจะกินนะครับย่ำขึ้นนะแต่ว่าขันย่ำเว้นสิมันจะแข็งหน่อย เดี๋ยวไปเลยครับผม เบิ่งกันไปเนี่ยครับมันเป็นไง เห็นคนมันตื่นครับผม พูดนะว่าถ้าเห็นคนโดดน้ำจ้อมรถ แต่ว่าคันยามเว้นจั่งซี้นี่ คุณครับแฉะขนาดครับ แฉะครับผม แต้มแรกเห็นมากบ่เขากำลังถอกกำลังงามเลยครับเขาเกาหลี กำลังถอกงามเลยครับพุ่นนะ เป็นเดินเป็นป้าไป โอ้หมานมาน้อมือนี่ ยามบ่อยากเอาคือมาหลายเถอะน้อ ไปเลยครับผม รับของแป๊บนึงครับ โอ้ได้กินหอมเขาคือกินฮอดบ้านเถอะเนาะ ครับบรรยากาศยามแลง เลาะคือเก่าครับผมเลาะทงคือเก่าครับ อุ้ยมองไปครับผมเรื่องงานก็ต้องเลาะครับผม ยุ่มแต่ฟังครับเดี๋ยวผมจะค่อยย่างไป แต่ว่ายามคืนนี้ ยามคืนนี้ย่างเตียวเลยครับยามคืนนี้ย่างไปจนเขาสิเหยียบกับว่ากับว่าตื่นครับมันหลายผล พุ่น เดี๋ยวผมจะเลาะไปเลยครับผมไปน้ำข้างหน้านี่แหละ นี่นะครับ อีสานบ้านเฮาครับผมนั่น ยุ่มแต่ฟังมันหมอบครับผม เลือกแรงมากหากินครับผมอีสานบ้านเฮานี่ บ่ถิ่มมือเขาครับความเป็นอีสาน บังคับวันนี้มันสิมานบ่ พูดนะ โอ้เสียงมันลอยน้ำ ครับตัวนั้นนี่ มึงครับต้องให้กบกับบุญในปุ้ยพุ่นนะ มึงเพียง ถ้ามันเปิดหาก็จะได้ครับนี่ โอ้ลมลมลม ห้อยนี่มุนในปุ้ยครับพุ่นนะ ห้อยกบครับผม แต่ว่าย่างสีมันไม่เห็น หกครับผมเดี๋ยวโง่ขึ้นครับโง่ขึ้น ขึ้นไปขั้นนี้ครับ ขึ้นหารถผม มามันนอกมือนี่ เดี๋ยว ถ้ามันบ่คือก็สิ ได้มาหาตอน ปุ่นครับบางเพียง แล่นหนีคนน่ะ อื้อหือ แคะแต่น้องลูกพี่เอ้ย ยามตัวนึงเขาบ่แคะแต่น้องยามนึงเตะเอา เดี๋ยวผมจะย่างไปเรื่อยๆครับ ปุ่นเสียงมันห้อง ปุ่น ตื่นคนไหล ปลาเขากำลังเขียวงามเลยครับ เดี๋ยว ขั้นมาคือ ปุ่น หลายครับผมกบนะ โอ้ยคือแขะเถอะวะ ปัดย่ำขึ้นก็บ่แขะเนาะพี่เอ้ย มึงครับแต้มแรกมันสิมาบ่แต้มแรก แขะขนาดวะ ผมครับเสียงโดดจ้ำจ้ำ หมานมาเนาะมือนี่ พอเสียวพ่อปนสิแม่นบ่ มันสิได้ไปย่างไปคู่สาก็บ่ อยู่ลำปลาเขาครับผม เบิ่งครับเสียงห้องแอบแอบแอบ กบหน่อยครับผมกบหน่อยไล่ พูดครับข้างหน้าเดี๋ยวโอ้ยโดดเข้าป่าซ้ำ เออตัวเสียงครับพุ่นยินเสียงครับ เดี๋ยวถามมื้อนี้บ่ได้แรงนี่ผมจะมาแก้มือครับ ขั้นบ่มัน มันเห็นตัวครับผม แต่ว่ายามขึ้นนี่ล่ะยามขึ้น ยามขึ้นนี่คักเลยครับยามขึ้นนี่ ว่าจะได้พ่อผลมันแมนบ่มันจะได้บ่นี่ พุ่นครับเสียงมันกระโดด พูดนะพูดนะ โอ้ แคะเถอะวะ ปัดยามขึ้นยางเตะเอายามขึ้น เฮ้ย ว่าจะได้พอปนมาแม่นดอกนี่ แคะครับผม หลายคนครับกบนะถ้ายังแคะ เดี๋ยว ย่างไปเลยครับย่างไปเลย โอ้เสียงมันโดดน้ำ ปลาเขามันยาวครับผม มันไม่เห็นมัน ปุ่นครับ หมดบ่วะ เฮ้ย เอาแล้วครับผมบ่หมานครับ มือนี้บ่หมาน มันแฉะหมดครับ ว่าเสียวพ่อปนเนาะ ยามบ่หามันก็หลายพดครับยามบ่หา เดี๋ยวครับแป๊บนึง ปุ่นครับ ปุ่นเสียงมันโดดอ่ะ ปุ่นอ่ะ ไหนกันนะ ที่แคะแท้ ปุ่น ห้อยอย่างนี้ห้อยหมูห้อยฟัน โอ้แขะเถอะวะ เอาละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมมียังครับผม ว่าสิมาสักกบครับมันแฉะพด เดี๋ยว มือหลังสิมาผ้าเบิ่งครับตอนแรง เดี๋ยว ตอนแรงสิผ้าเบิ่งครับตอนแรง คลิปหน้าสิผ้าเบิ่งครับว่ามันเป็นยังไงมันหลายบ่หลาย กบหลายดีครับกบ เดี๋ยวตอนแรกผมจะมาไต่มันครับเด้อตอนแรกเด้อ มันแฉะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ไปบางคลิปเราฝากกดติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ